ข้าวทุกอย่างอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าคนจนคนยากลำบากนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำๆข้อตกลงในการรับประทานอาหาร 1อย่าเสียงดัง 2รับประทานไม่หก 3รับประทานให้หมด ขอบคุณครับผมครับ
แกเป็นไหม เหมือนนี่อันนี้เหมือน อ๋อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิรภา ชูชนคีรี ได้นำขอบพระคุณ ผู้บังคับการ ตำรวจ
จังหวัดน่าน
จังหวัดน่าน พร้อมคณะ ที่ได้เดินทางมา
ขอบคุณครับ
คนแจกครับ
โตไปสอง
เดี๋ยวแอบสัมภาษณ์ก่อน แอบสัมภาษณ์แสดงว่าอร่อยมากนะก๋วยเตี๋ยววันนี้
นมสองกล่องใหม่ๆให้หารองเท้าให้ หา สบู่แปรงสีฟันยาสีฟันนะ จะหาให้ เดี๋ยวงวดหน้าจะมาส่งพร้อมกับรองเท้าด้วยนะครับคุณลุงคุณป้าคุณอาเนี่ยก็จะเอาของมาฝากให้น้องๆเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจเป็นคนดีนะ เชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ทำความดีมีความซื่อสัตย์นะครับตั้งใจเรียนนะครับที่สำคัญทุกคนต้องรักพ่อแม่นะครับไปโรงเรียนต้องหวัดดีพ่อแม่ไปถึงบ้านแล้วต้องขอเข้าหวัดดีพ่อแม่ก่อนที่จะเข้าบ้านด้วยนะครับเข้าใจนะครับ
ได้ครับ
ไม่ดื้อไม่ซนนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีนะคะผู้ใหญ่
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร
ตัวหลักมันใช้หลักเขาเรียกว่าอะไร
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม โรงเรียน ของหนู